สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องตัวประกอบ เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ ยี่สิบ เมื่อหลิวเทียนฉีส่งหมอเหยาเสร็จ เขาก็กลับมาโถงใหญ่เรือนลุงรองอีกครั้ง และได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอยู่ อะไรคือการคิดว่าลูกข้าวางยาพิษพี่รอง หลิวเจียง เจ้าพูดกับข้าให้กระจ่างหน่อยสิ หลิวเหอถลึงตาจ้องหลิวเจียงอย่างมาดร้าย คำรามเสียงดัง ใครๆก็รู้ ก่อนหน้านี้ลูกชายเจ้าถูกพี่รองทำร้ายจนบาดเจ็บ คงคิดแค้นพี่รองอยู่ในใจเป็นแน่ นอกจากนี้ แม่ครัวก็บอกอยู่ว่าทุกเช้าเทียนฉีจะเข้าห้องครัว หลิวเจียงเอ่ยราวกับเป็นเรื่องสมเหตุสมผล พูดจาเหลวไหล หลังเก็บตัวตนฝึกฝนเสร็จ ทุกวันนี้ลูกชายข้าเข้าห้องครัวไปต้มน้ำชงชาให้ นี่เป็นใจกตัญญูที่เขาทำเพื่อข้ามาสองเดือนแล้ว หากเขาคิดวางยาพิษพี่รองต้องทำไปนานแล้วสิ หลิวเหอหายใจฟืดฟาดเอ่ยพลางถลึงตามองหลิวเจียง เจ้าสาม เจ้าอย่าเพิ่งโกรธเลย พี่ใหญ่ของเจ้าแค่บอกว่าเทียนฉีน่าสงสัย ไม่ได้บอกว่าพิษนี่เป็นฝีมือเขาสักหน่อย หลิวฮั่นชิงกล่าวอย่างจนปัญญา นึกอย่างไรมาสงสัยลูกชายข้า ก่อนหน้านี้หาศพปลอมมาร่างหนึ่ง ก็บอกลูกชายข้าเป็นผู้สังหารเทียนลู่ คราวนี้พี่รองตายก็ยังมาบอกลูกชายข้าวางยาพิษสังหารอีก หลิวเจียง ที่แท้เจ้ามีเจตนาอะไรหรือ เจ้าฆ่าลูกชายข้อ หาไม่ได้จึงไม่เลิกราใช่ไหม หลิวเหอถลึงตาจ้องหลิวเจียงอย่างโกรธเกรี้ยว นาทีนี้ไม่มีคำเรียกพี่ใหญ่อีกต่อไป น้องสาม นี่เจ้าทำอะไร ข้า ข้าก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เสียงตึกดังขึ้นทีหนึ่ง หลิวเทียนฉีเดินเข้าประตูมาคุกเข่าลงตรงหน้าหลิวเจียง ท่านลุงใหญ่ ท่านพ่อเคยบอกข้า บอกว่าเขาอยากเป็นเพียงผู้ใช้ยันคนหนึ่ง ไม่คิดสนกิจการของตระกูลหลิว ไม่สนใจรับช่วงตำแหน่งเจ้าตระกูลคนต่อไปแม้แต่น้อย ท่านลุงใหญ่ ท่านเห็นแก่ความเป็นพี่น้อง ท่านละเว้นพวกเราสองพ่อลูกเถอะขอรับ พ่อข้าไม่มีทางแย่งตำแหน่งกับท่านหรอก หลิวเหอเห็นบุตรชายน้ำตาคลอคุกเข่า ในใจพลันเจ็บหน่วง ชีเอ๋อ นี่ลูกทำอะไร ไม่ต้องขอร้องเขา หลิวเจียง เจ้าจะฆ่าจะแกงก็มาทำที่ข้านี่ อย่ามาใส่ร้ายลูกชายข้า หลิวเหอพูดพลางก้าวเข้าไปดึงหลิวเทียนฉี แต่หลิวเทียนฉีกลับไม่ยอมลุก เจ้าเด็กคนนี้พูดจาอะไรกัน ท่านลุงใหญ่ของเจ้าเพียงซักถามไปตามระเบียบเท่านั้น เป็นคนในห้องครัวที่บอกว่าทุกเช้าเจ้ามักไปที่ห้องครัว พวกเราไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย มาซื่อรีบร้อนช่วยสามีแก้สถานการณ์ หลิวเทียนฉีได้ยินก็หมุนตัวคลานไปตรงหน้าหลิวฮั่นชิง แล้วโขกศีรษะเสียงดัง ตั้งหลายที ท่านปู่ หลานขอร้อง หลานขอร้องนะขอรับ ท่านให้ท่านลุงใหญ่ได้ตำแหน่ง ให้ท่านลุงใหญ่เป็นเจ้าตระกูลรุ่นต่อไปเสียเถอะ ขอแค่ท่านรับปากท่านลุงใหญ่ หลังจากนี้คงไม่มีทางเพ่งเล็งพวกเราพ่อลูก คงไม่ทำร้ายพวกเราพ่อลูกอีก ท่านปู่ หลานขอร้อง ขอร้องขอรับ ชีเอ๋อ นี่เจ้าทำอะไร ลุกขึ้น หลิวฮั่นชิงเห็นการกระทำของหลานชาย จึงยื่นมือไปประคองขึ้นมา ชีเอ๋อ หลิวเหอเห็นหน้าผากบุตรชาย กระแทกจนเลือดไหลก็เจ็บปวดใจ ท่านพ่อ ท่านรีบเถอะขอรับ รีบขอร้องท่านปู่ ขอร้องท่านให้ลุงใหญ่เป็นเจ้าตระกูลรุ่นต่อไป หากเป็นเช่นนั้น ท่านลุงใหญ่คงไม่สร้างความลำบากให้พวกเราพ่อลูกอีก นะท่านพ่อ ขอร้องท่านปู่ ท่านรีบขอร้องสิขอรับ หลิวเทียนฉีดึงชายเสื้อของบิดา เอ่ยอย่างจริงจัง พอแล้ว หลิวเทียนฉี เจ้าเสแสร้งแกล้งโง่หลอกผู้คนที่นี่ให้มันน้อยๆ หน่อย หลิวเจียงถลึงตามองอย่างดุร้าย อยากควักเนื้อบนตัวเจ้าชาติชั่วนี่ออกมานัก น่าชัง น่าชังอย่างที่สุดโดยแท้ ท่านลุงใหญ่ ท่านอย่า อย่าฆ่าฉีเอ๋อ อย่าฆ่าฉีเอ๋อเลยขอรับ หลิวเทียนฉีพูดพลางหลบหลังร่างบิดา หลิวเจียง เจ้าทำอะไร เจ้าก็รู้ชัดว่าฉีเอ๋อเกิดมามีนิสัยขี้ กลัว เจ้ายังขู่เขาอีกหรือ หลิวเหอยืนขวางหน้าบุตรชายก่อนตะโกนเสียงดัง ขี้กลัวหรือ วิ่งมาเสแสร้งแกล้งโง่ พูดจาเหลวไหลตรงหน้าท่านพ่อเช่นนี้เรียกขี้กลัวหรือ หลิวเจียงเห็นหลิวเหอปกป้องบุตรชายก็อยากอาเจียนเป็นที่สุด พอแล้ว ไม่ต้องทะเลาะกัน การตายของเจ้าสองข้ามอบให้เจ้าใหญ่สืบสวน ภายในสามเดือน หากนำคนร้ายตัวจริงออกมาไม่ได้ เจ้าใหญ่ต้องโบยตนเองสิบห้าแซ่วิญญาณ ท่านพ่อ ข้า หลิวเจียงได้ยินคำพูดของบิดา ในใจพลันกลัดกลุ้ม ไม่ต้องพูดมาก เจ้าเป็นบุตรชายคนโต หลายปีมานี้ทุกครั้งที่ข้าเก็บตัวฝึกฝน เรื่องในบ้านน้อยใหญ่ล้วนเป็นเจ้าจัดการ น้องรองของเจ้าถูกวางยาพิษสังหารในบ้าน เจ้าเองก็ยากที่จะปัดความรับผิดชอบ ขอรับ ท่านพ่อ แม้ใจไม่ยินยอม แต่หลิวเจียงยังคงพาครอบครัว จากไปอย่างคับแค้นต่อความอยุติธรรม เจ้าสาม หลิวฮั่นชิงหันหน้ามองบุตรชายอีกคน ท่านพ่อ ลูกขอออกจากตระกูลหลิว หลิวเหอก้มศีรษะเอ่ย เหอเอ๋อ เจ้าพูดอะไรฮึ พี่รองของเจ้าเพิ่งตายจากทิ้งพี่สะใภ้รองของเจ้า สามแม่ลูกกำพร้าเป็นไม่แล้ว ในขณะที่ตระกูลหลิวเริ่มล้มหาย จำนวนคนเหลือน้อยนิด เจ้ายังคิดจะจากไปอีกหรือ ท่านพ่อ ลูกทอ นอไม่ไหวแล้ว ถูกพี่ใหญ่เพ่งเล็งเช่นนี้ ใส่ร้ายและทำร้ายเทียนฉีลูกข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ลูกทนไม่ได้จริงๆหลิวเหอพูดอย่างไม่อ้อมค้อม เหอเอ๋อไม่ต้องกังวล ขอเพียงพ่ออยู่ พ่อรับประกันให้ จะไม่มีผู้ใดแต่ต้องเจ้ากับชีเอ๋อได้อีก หลิวฮั่นชิงมองบุตรชาย กล่าวอย่างหนักแน่น ท่านพ่อ เอาล่ะ ไม่ต้องพูดมาก พ่อไม่อนุญาตให้เจ้าไปจากตระกูลหลิว หลิวฮั่นชิงโบกมือขัดคำต่อ ขอรับ เช่นนั้นลูกขอตัวกลับเรือน หลิวเหอพูดจบก็พาบุตรชายจากไป หลิวฮั่นชิงมองแผ่นหลังของหลิวเหอที่โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง เขาถอนหายใจแผ่วเบาทีหนึ่ง ท่านพ่อ สามีข้าตายอย่างมีเงื่อนงำ ท่านพ่อต้องทวงความยุติธรรมให้สะใภ้กับลูกทั้งสองให้จงได้นะเจ้ากะ ซูหงเอ่ยพลางคลานมาตรงหน้าหลิวฮั่นชิง ร่ำให้ตะโกนขอพ่อสามีให้ความเป็นธรรม ท่านปู่ ท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับพวกเรานะเจ้ากะ ท่านปู่ พ่อข้าไม่อาจตายเปล่า ท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับพวกเรานะเจ้ากะ หลิวซือกับหลิวอูตะโกนบอก กอดขาหลิวฮั่นชิงไว้คนละข้าง ร่ำให้โหยหวนเสียงหลง พวกเจ้าสามแม่ลูกวางใจเถิด ข้าต้องหาคนร้ายตัวจริงมาแก้แค้นให้เจ้าสองอย่างแน่นอน ยามค่ำคืน ในห้องของหลิกว่าวเทียนฉี หลิวเทียนฉีเอาแมลงผายลมออกมาจากถุง เลี้ยงอสูรแล้ววางมันลงในชามใบน้อย จากนั้นเอาสมุนไพรทิพย์ขั้นสองต้นหนึ่งออกมาฉีกทีละใบ ป้อนให้แมลงผายลม เจ้าตัวเล็ก ครั้งนี้เจ้าทำได้ดีมาก นี่เป็นรางวัลของเจ้า ชี่ชี่ แมลงผายลมร้องเบาๆ พลางกอดใบสมุนไพรทิพย์ ลงมือกินคำโตๆ หลิวเทียนฉีมองท่าทางนั้น ยกมุมปากนิดหน่อย ก่อนหน้านี้ที่เสี่ยวรุ่ยมอบแมลงผายลมให้กับตน เขาบอกว่าแมลงผายลมสังหาร ได้เพียงผู้ฝึกตนขั้นเดียวกันเท่านั้น ไม่นานหลิวเทียนฉีจึงทำพันธสัญญากับอีกฝ่าย และพบว่าระดับขั้นของแมลงผายลมคือขั้นสอง หลิวไห่พลังระดับสร้างหลักฐานช่วงปลาย เป็นผู้ฝึกตนขั้นสาม เดิมหลิวเทียนฉีไม่ได้คิดใช้แมลงผายลมจัดการ แต่เพราะหลิวไห่เพิ่งถูกบิดาทำร้ายมาไม่นาน ไหนจะถูกโบยด้วยแส้วิญญาณสิบห้าทีอีก เขาพลันรู้สึกว่าโอกาสมาถึง ควรค่าที่จะลอง ฉะนั้น ทุกวันในตอนเช้าจึงพาแมลงผายลมไปวางยาพิษหลิวไห่ คิดไม่ถึงเลย หลิวไห่ดื่มน้ำแกงกระดูกสัตว์อสูรที่มีของเหลว จากก้นแมลงผายลมผสมอยู่เพียงห้าวันก็สิ้นลมเสียแล้ว บอกได้เป็นอย่างดีว่าแมลงผายลมนี่ไร้กาจจริงเชียว หลิวไห่ อย่าโทษข้าเลย จะโทษก็โทษตัวเจ้าที่รนหาที่ตาย หากเจ้าใหม่ ไม่มุ่งมั่นจะตามหาคนร้ายที่ฆ่าลูกชายเจ้าให้จงได้ ทำร้ายข้าจนบาดเจ็บหนัก ทำให้ข้าต้องนอนอยู่บนเตียงหนึ่งเดือน ข้าก็คงไม่ทำเช่นนี้ พูดถึงตรงนี้ หลิวเทียนฉียกมุมปากขึ้นอย่างเย็นชา ในนิยายต้นฉบับ หลิวไห่เจ้าโง่ก็ถูกหลิวเจียงหลอกใช้ คิดแผนวางยาพิษฆ่าหลิวเหอด้วยกันสองคน ครั้งนี้ต่อให้ไม่ใช่เพื่อตน แต่ก็ทำเพื่อบิดาที่มีบุญคุณต่อตนเท่าภูเขา เขาจะไม่มีทางปล่อยหลิวไห่ กับหลิวเจียงสองพี่น้องไว้เป็นอันขาด กินมากเข้าแล้วโตไวๆเสีย พลังของเจ้าน่ะยังต่ำเกินไปหน่อยนะ หลิวเทียนฉีพูดพลางใช้นิ้วชี้ แต่หัวของแมลงผายลมอย่างแผ่วเบา ชี่ชี่ แมลงผายลมเงยหน้าขึ้นมาส่งเสียงใส่สองทีแล้วก้มหน้ากินต่อ หลิวเทียนฉีมองท่ากินตุ้ยๆนั่น ยกมุมปากเล็กน้อย คิดถึงเสี่ยวรุ่ยผู้กินเก่งเหมือนกันขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เสี่ยวรุ่ยเก็บตัวฝึกฝนสองเดือนแล้ว ไม่รู้ว่าพลังของเขายกระดับเป็นอย่างไร จะคิดถึงข้าหรือไม่นะ พอนึกถึงคนรัก สีหน้าของหลิวเทียนฉีพลันอ่อนโยนทันที เรือนของหลิวไห่ ซูหงสามแม่ลูกนั่งอยู่ในห้อง ใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ ท่านแม่ ท่านคิดว่าที่ท่านพ่อต้องพิษ เป็นผู้ใดกระทำหรือ หลิวซือมองมารดา ส่งเสียงเอ่ยถาม ข้าว่าเป็นเจ้าขยะน้อย เพราะก่อนหน้านี้ท่านพ่อทำร้อ ไฮมันจนบาดเจ็บ ต้องคิดแค้นอยู่ในใจเป็นแน่ ถึงได้วางยาพิษสังหารท่านพ่อ หลิวอูพูดอย่างมั่นใจ ข้าคิดว่าไม่น่าใช่น้องเจ็ด ทุกวันตอนเช้าน้องเจ็ดไปชงชาให้ท่านอาสาม เช่นเดียวกับข้าที่ทุกเช้าไปซื้อกระดูกสัตว์อสูรให้ท่านพ่อ เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้มิใช่หรือ หากเขาวางยาพิษจริงก็น่าจะไปห้องครัวอย่างหลบซ่อน มิใช่โจ่งแจ้งเช่นนี้ ปล่อยให้ทุกคนรู้ว่าเขากำลังวางยาพิษหรอก หลิวซือมองน้องสาวก่อนบอกความคิดตน ไม่มีทางเป็นบ้านอาสามหรอก อาสามของเจ้าเป็นผู้ใช้ยันขั้นสี่ แต่ไหนแต่ไรไม่สนใจตำแหน่งเจ้าตระกูล แล้วเขาจะสังหารบิดาของพวกเจ้าเพื่อหวังสิ่งใดเล่า แก้แค้นหรือ หรือระบายโทสะ ซูหงสายศีรษะรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่บ้านเจ้าสามทำแน่นอน ความหมายของท่านแม่คือคนวางยาพิษ ทำร้ายท่านพ่ออาจเป็นท่านลุงใหญ่หรือ หลิวซือมองมารดาพลางถามอย่างจริงจัง เจ้าลองคิดดูสิ หากพ่อเจ้าถูกวางยาพิษตาย พวกหลิวเทียนฉีพ่อลูกกลายเป็นคนร้าย เช่นนั้นท้ายที่สุดใครเป็นคนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดกันเล่า ซูหงมองบุตรสาวพลางเอ่ยถาม นกปากซ่อมสู้กับหอยกาบ ชาวประมงได้ประโยชน์ ท่านลุงใหญ่ช่างวางแผนการได้ดีนัก นกปากซ่อมสู้กับหอย กาบ ชาวประมงได้ประโยชน์ เป็นสำนวนจีนหมายความว่า ปล่อยสองฝ่ายสู้กันจนหมดแรง ฝ่ายที่สามที่รออยู่จึงเข้ามาฉกฉวยผลประโยชน์ หลิวซือพยักหน้าติดกันหลายหน เห็นด้วยกับมารดาเป็นอย่างยิ่ง หลิวเจียงหน้าชังนัก ข้าจะสังหารเขา ล้างแค้นให้ท่านพ่อ หลิวอูพูดพลางลุกขึ้นยืน เตรียมไปแก้แค้น ซูหงยื่นมือดึงแขนหลิวอูไว้แล้วตบหน้าบุตรสาวหนึ่งชา ท่านแม่ หลิวอูแสดงสีหน้าน้อยใจ มองมารดาตน หลิวเจียงพลังระดับสร้างหลักฐานช่วงปลาย เจ้าระดับฝึกปราณขั้นเจ็ด คิดทะเลอะทะล่าไปหาเขาล้างแค้น เจ้ามีสมองหรือไม่ฮะ ซูหงมองบุตรสาวผู้โง่เง่าอย่างที่สุด รู้สึกโกรธเคืองยิ่งนัก ใช่แล้วน้องห้า พวกเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท่านลุงใหญ่นะ หลิวซือรีบกล่อม ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างไรเล่า หลิวอูพูดอย่างจนปัญญา มองมารดากับพี่สาว อดทนไว้ก่อน อดทนจนพวกเจ้ามีกำลังแก้แค้นให้พ่อ จนบ้านของลุงใหญ่เลิกระแวงพวกเราไปเอง ให้พวกเรามีโอกาสคิดบัญชีกับพวกเขา คอยสังหารพวกเขาทีละคน ชำระแค้นให้บิดากับน้องเล็กของพวกเจ้าเสีย พูดถึงตรงนี้ ซูหงก็ตบโต๊ะตรงหน้าแตกอย่างดุดัน ท่านแม่ ท่านจะบอกว่า น้องหกเองก็อาจถูกลุงใหญ่สังหารหรือเจ ฮะคะ หลิวซือมองมารดาก่อนถาม เฮ้อ หากน้องหกของเจ้าไม่ตาย เขาจะโยนความผิดให้หลิวเทียนฉี สร้างความบาดหมางให้พวกเรา กับบ้านอาสามของเจ้าได้อย่างไรเล่า อีกอย่างหนึ่ง บุรุษในบ้านพวกเราตอนนี้ล้วนตายหมดสิ้น เช่นนั้นหลังจากนี้ก็ไม่มีใครแย่งชิงตำแหน่ง เจ้าตระกูลกับหลิวเจียงได้อีกต่อไปแล้ว ใช่แล้ว ท่านแม่พูดมีเหตุผล หลิวอูกับหลิวซือพยักหน้าเห็นด้วย หลายวันให้หลัง ในเรือนของหลิวเหอ หลังวุ่นวายอยู่นาน ในที่สุดงานศพของหลิวไห่ก็เสร็จสิ้น พวกหลิวเหอพ่อลูกได้นั่งรับประทานอาหารอย่างวางใจมื้อหนึ่ง หลิวเหอหยิบตะเกียบขึ้นมา ยังไม่ทันได้กินก็ถูกหลิวเทียนฉีขวางไว้ ทำไมหรือชีเอ๋อ หลิวเหอมองบุตรชายด้วยสีหน้าฉงน ท่านพ่อ ท่านลุงรองถูกวางยาพิษจนตาย อย่างไรพวกเราก็ควรรอบคอบสักหน่อยขอรับ หลิวเทียนฉีว่าพลางหยิบเข็มเงินเล่มหนึ่งออกมา ลุงถง รบกวนท่านตรวจสอบอาหารบนโต๊ะสักหน่อย ขอรับ นายน้อยเจ็ด หลิวถงขานรับพลางรับเข็มเงินมา เจ้าลูกคนนี้นี่นะ เอาเข็มเงินมาจากไหนกันฮึ เห็นลูกชายรอบคอบเช่นนี้ หลิวเหอจึงยิ้มถาม วันนั้นตอนข้าไปส่งหมอเหยา ลูกขอหมอเหยาไว้ขอรับ หมอเหยาให้เข็มเงินข้ามาสา หมอเล่ม งานศพของท่านลุงรองหลายวันนี้ พวกเราล้วนทานอาหารที่บ้านท่านลุงรอง อาหารที่นั่นจึงมีคนตรวจสอบ ข้าคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร แต่ในเรือนของพวกเรานั้นไม่มี ทำให้ข้ากังวลใจอยู่นิดหน่อยขอรับ พูดจบก็ถอนหายใจเบาๆ ลูกพ่อช่างมีความคิดละเอียดดั่งเม็ดฝุ่นจริงเชียว แต่ลุงรองของเจ้าเพิ่งเสียไป ข้าคิดว่าลุงใหญ่คงไม่กล้าลงมือในเวลานี้หรอก อย่างไรหลิวเจียงก็ยังไม่ถึงขั้นเสียสติคลุ้มคลั่งล่ะนะ ท่านพ่อ ใจคิดทำร้ายคนไม่อาจมี ใจคิดป้องกันคนไม่อาจขาด ท่านน่าให้ค่าความผูกพันของพี่น้องมากเกินไปแล้วขอรับ ใช่แล้วขอรับ นายน้อยเจ็ดพูดถูก ระมัดระวังย่อมล่องนาวาได้หมื่นปี นายท่านสามขอรับ หลังจากนี้อาหารและเครื่องดื่มของท่านกับนายน้อยเจ็ดต้องตรวจสอบให้ดี ข้าว่าเข็มเงินเล่มนี้ไว้กับบ่าวที่นี่แล้วกันขอรับ หลิวถงเอ่ยอย่างเห็นด้วย ได้ เช่นนั้นต้องลำบากลุงถงแล้ว นายน้อยเจ็ดเกรงใจเกินไปแล้วขอรับ ผู้เฒ่าโบกมือพลางยิ้ม ฮ่าฮ่า พวกเจ้านี่นะหลิวเหอเห็นทั้งสองมีสีหน้าเคร่งเครียดประหนึ่ง ปักษากลัวธนูก็ส่ายศีรษะอย่างจนปัญญา นาย นายท่านสาม ทันใดนั้น ผู้เฒ่าพลันร้องเสียงดัง หลิวเหอกับหลิวเทียนฉีมองไปทอ หางอีกฝ่ายทันที หลิวถงถือเข็มเงินขึ้นส่งมาตรงหน้าสองพ่อลูก อาหารมีพิษจริงหรือ หลิวเทียนฉีมองหลิวถง เขาถามอย่างไม่อยากเชื่อ ไม่ ไม่ใช่อาหาร เป็นชาของนายท่านสามขอรับ ในชามีพิษ หลิวถงพูดพลางชี้ไปที่ถ้วยชาของหลิวเหอ หลิวเหอได้ยินก็ตื่นตะลึงอย่างยิ่ง น่าชังนัก ถึงกับกล้าวางยาพิษพ่อข้า หลิวถง เร็ว รีบไปเชิญหมอเหยามา ขอรับ บ่าวจะไปเดี๋ยวนี้ หลิวถงวางเข็มเงินลง รีบหมุนตัวเดินออกไป หลิวเหอยื่นมือไปหยิบเข็มเงินบนโต๊ะขึ้นมาช้าๆ เขามองเข็มเงินที่กลายเป็นสีดำด้วยหัวใจที่เอไม้แต่คูปะ หลิวเจียง พวกเราเป็นพี่น้องร่วมบิดาต่างมารดากันนะ เห็นท่าทางโศกเศร้าของบิดา หลิวเทียนฉีถอนหายใจอย่างแผ่วเบา ท่านลุงใหญ่กับท่านลุงรองเป็นพี่น้อง ร่วมบิดามารดากันนะขอรับ ท่านลุงใหญ่เคยสนใจที่ไหนเล่า หลิวเจียง ข้ากับเจ้าหากไม่ตายคงไม่เลิกรากันสินะ หลิวเหอตบโต๊ะทีหนึ่งแล้วลุกขึ้น ก้าวเท้าจะไปคิดบัญชีกับหลิวเจียง ท่านพ่อ ท่านอย่าเพิ่งไป ให้หมอเหยามาตรวจท่านก่อนค่อยว่ากันดีกว่าขอรับ หลิวเทียนฉีว่าพลางรีบร้อนดึงแขนเสื้อบิดาไว้ ชีเอ๋อ หลิวเหอหันไปมองบุตรชาย ท่านพ่ออย่าบันดาลโทสะนัก ระวัง พิษกระจายเร็วขึ้น มาตรงนี้ขอรับ กินโอสถแก้พิษเม็ดหนึ่งนะขอรับ หลิวเทียนฉีตาแดงพูดพลางส่งโอสถให้ อืม หลิวเหอพยักหน้า รับโอสถมากลืนลงไป ไม่นานหมอเหยาก็มาถึง เขาจับชีพจรให้หลิวเหอ หมอเหยา ท่านพ่อข้าเป็นอย่างไร หลิวเทียนฉีมองท่านหมอพลางเอ่ยถามอย่างกังวล ใช่ นายท่านสามเป็นอย่างไรขอรับ นายน้อยเจ็ดไม่ต้องกังวล เมื่อครู่นายท่านสามมีร่องรอย การถูกพิษเพียงเล็กน้อยเท่านั้นขอรับ ต้องพิษยังไม่ลึกมาก หากกินโอสถแก้พิษเข้าไป ผ่านไปเวลาดื่มชาหนึ่งถ้วยก็ไม่เป็นไรแล้วขอรับ หมอเหยากล่าว เช่นนั้นก็ดี ดีจริงเชียว หลิวเทียนฉีได้ยินก็วางใจ ตอนเช้าเขาใส่ของเหลวจากก้นแมลง ผายลมลงไปในชาของบิดานิดหน่อยเท่านั้น เป้าหมายไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อให้บิดาเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของหลิวเจียงให้เร็วที่สุด ทว่า พอเห็นบิดาดื่มชาที่ตนชงให้โดยไม่สงสัยสักนิด ในใจเขาพลันกังวลยิ่ง กลัวบิดาจะต้องพิษจริง หมอเหยา นี่คือชาของข้า เชิญท่านตรวจสักหน่อย หลิวเหอพูดพลางส่งถ้วยชาของตนให้ หมอเหยาตรวจดูอย่างละเอียดพักหนึ่งก็พยักหน้าหลายหน ในชามีพิษขอรับ พิษนี้ช่างประหลาดนัก ข้ามองไม่ออกว่าเป็นพิษอะไร แต่มีเรื่องหนึ่ง งงข้ามั่นใจ คือพิษนี่กับพิษที่วางยาทำร้ายนายท่านรองนั้นเหมือนกัน สิ่งเดียวที่ไม่เหมือนคือปริมาณพิษในน้ำแกงกระดูกของนายท่านรองมากกว่าในชาของนายท่านสามขอรับ หมอเหยาหมายถึง คนที่วางยาพิษพ่อข้าไม่ได้ต้องการสังหารท่านในทันที แต่ปรารถนาที่จะสังหารท่านอย่างช้าๆหรือ หลิวเทียนฉีถาม อืม มีความเป็นไปได้ขอรับ หมอเหยาพยักหน้า เขาคิดเช่นนี้เหมือนกัน อืม ข้าทราบแล้ว หลิวถงส่งหมอเหยา ลานายท่านสามขอรับ หมอเหยาก้มศีรษะต่ำคำนับ หมุนตัวเดินตามหลิวถงออกไป ท่านพ่อ ท่านวางใจพักผ่อนสักครู่ ลูกจะไปห้องสักพัก ดูว่าปัญหาอยู่ที่น้ำหรือใบชากันแน่ ได้สิ หลิวเหอพยักหน้าตกลง มองส่งบุตรชายออกจากห้องโถงใหญ่ เห็นบุตรชายออกไปแล้ว หลิวเหอก็หยิบเข็มเงินที่กลายเป็นสีดำ ขึ้นมาก่อนเดินจากไปเช่นกัน ครึ่งชั่วยามให้หลัง หลิวถงรีบร้อนวิ่งเข้ามาในห้องครัว นายน้อยเจ็ด ลุงถง ท่านมาพอดี ข้าหาที่มาของพิษพบแล้ว เป็นใบชาที่ข้าซื้อให้ท่านพ่อ หลิวเทียนฉีถือใบชากล่องนั้นไว้ในมือ วิ่งมาตรงหน้าหลิวถง โธ่ นายน้อยเจ็ดไม่ต้องสนใบชาแล้วขอรับ ท่านรีบไปเรือนนายท่านใหญ่เถอะ นายท่านสามกับนายท่านใหญ่สู้กันอยู่ขอรับ หลิวถงเห็นหลิวเทียนฉีก็เอ่ยขึ้นอย่างร้อนใจ อะไรนะ ท่านพ่อไปหาลุงใหญ่หรือ ขอรับ ทั้งสองคนสู้กันอยู่ขอรับ หลิวถงตอบ รีบไปกันเถอะ หลิวเทียนฉีถือกล่องใบชาเดินออกจากห้องครัว วิ่งไปเรือนของลุงใหญ่กับหลิวถง พวกเจ้าสองคนหยุดเดี๋ยวนี้ หลิวฮั่นชิงพุ่งเข้าถึงตรงหน้าทั้งสอง ใช้ฝ่ามือแต่ละข้างแยกสองคนที่กำลังสู้กันอยู่ในทันที ท่านพ่อ เจ้าสาม เจ้าสามลงมือกับข้าก่อน หลิวเจียงที่ถูกทำร้ายจนมุมปากมีรอยเลือด ทั้งร่างสะบักสะบอมฟ้องเสียงดัง เจ้าสาม หลิวฮั่นชิงหันไปมองบุตรชายคนที่สามของตน เขาวางยาพิษข้า หลิวเหอพูดพลางเอาเข็มเงินเล่มนั้น ออกมาส่งตรงหน้าหลิวฮั่นชิง วางยาพิษ พูดจาเหลวไหล ข้ากำลังสืบเรื่องน้องรองถูกวางยาพิษ จะมีเวลาที่ไหนไปวางยาพิษเจ้ากันเล่า หลิวเจียงถลึงตาใส่หลิวเหอ รู้สึกไม่เข้าใจอีกฝ่าย เจ้าสาม เกิดเรื่องอะไรขึ้น หลิวฮั่นชิงมองหลิวเหอ เอ่ยถามสีหน้าเคร่งขรึม ท่านพ่อ ข้าพบว่าในน้ำชาของข้ามียาพิษ หมอเหยาบอกว่ามีคนวางยาข้า และพิษนี้ยังเหมือนพิษที่ทำร้ายพี่รองทุกประการ ต่างแค่ปริมาณที่อีกฝ่ายใส่ให้ข้าน้อย ไม่อยากให้ข้าตายเร็ว ราวกับตั้งใจให้ข้าทรมานหยอก หางช้าๆ ส่วนนี้คือเข็มเงินนั่น พูดพลางส่งเข็มเงินให้ อะไรนะ ยังมีคนกล้าวางยาพิษอีก หลิวฮั่นชิงได้ยินก็ไม่อยากเชื่อ คารวะท่านปู่ นี่คือกล่องใบชาของท่านพ่อ และนี่เป็นเข็มเงินตรวจสอบพิษ เชิญท่านปู่ดูขอรับ หลิวเทียนฉีพูดพลางส่งกล่องใบชากับเข็มเงินสีดำไปให้ เจ้าจะบอกว่า ใบชาของบิดาเจ้าถูกวางยาพิษหรือ ใช่ขอรับ หลิวเทียนฉีพยักหน้า เอ่ยอย่างมั่นใจ พ่อบ้าน ไปเชิญหมอเหยามาตรวจ ขอรับ ไม่นานหมอเหยาถูกเชิญกลับมาอีกครั้ง ตรวจสอบพิษในกล่องใบชา ยืนยันว่าเป็นชนิดเดียวกันกับพิษที่สังหารหลิวไห่ เจ้าสาม ใบชานี้เจ้าซื้อที่ไหน ไม่ใช่ข้าซื้อ ชีเออซื้อมาตอบแทนบุญคุณข้า ถ้าเช่นนั้นก็เป็นลูกชายเจ้าวางยาพิษแล้ว หลิวเจียงรีบตอบกลับทันที เหลวไหล พี่รองดื่มพิษในน้ำแกงที่ต้มจากกระดูกที่หลิวซือซื้อกลับมา ตอนนั้นเจ้าก็ว่าหลิวซือต้องการสังหารพี่รอง ตอนนี้ข้าดื่มพิษในชาที่ลูกชายข้าซื้อให้ เจ้าก็ยังมาว่าลูกชายข้าจะสังหารข้าอีก บ้าบอโดยแท้ หลิวเหออ้างเหตุผลเถียง ไม่กลัวพี่ใหญ่ของตนสักนิด ไม่ใช่ลูกเจ้าแล้วเป็นข้าหรือไง หลิวเจียงเห็นหลิวเหอโกรธแค้น ก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายช่างไร้เหตุ ผลเสียจริง นอกจากเจ้าแล้วยังมีใครได้อีก ในใจหลิวเหอคิดว่าเป็นหลิวเจียงกระทำอย่างแน่นอน หลิวเหอ เจ้า เจ้าหาเรื่องโดยไม่มีเหตุผลชัดๆ หลิวเจียง หากเจ้าอยากฆ่าข้า พวกเราก็มาวัดฝีมือกันตรงๆ อย่าใช้อุบายชั่วช้าเหล่านี้ มาสิ วันนี้ข้ายืนอยู่ตรงหน้าเจ้า เจ้ามีความสามารถพอจะเอาชีวิตข้าไหมล่ะ หลิวเหอมองพี่ชายแท้ๆ ของตน ต่อว่าอย่างโกรธเกรี้ยว หลิวเหอ เจ้าเลอะเทอะแล้วนะ ลุงใหญ่ ข้าขอร้อง ท่านอย่าทำร้ายพวกเราพ่อลูกเลยขอรับ แม่ข้าตายไปแล้ว ข้าเหลือท่านพ่อเป็นครอบครัวเพียงคนเดียวเท่านั้น ขอร้อง โปรดอย่าทำร้ายพ่อข้าอีกเลยขอรับ หลิวเทียนฉีพูดพลางคุกเข่าขอร้องอีกหน เจ้าเด็กเวรนี่ ลุกขึ้น ใครจะทำร้ายพ่อเจ้ากันฮะ หลิวเจียงเห็นหลิวเทียนฉีคุกเข่า รันทดจะร้องให้อยู่บนพื้นก็ยิ่งโกรธ ในใจคิด พ่อลูกสองคนนี้ตั้งใจเล่นละครคู่ต่อหน้าท่านพ่อหรือ พอแล้วเจ้าสาม เจ้ากับชีเอ๋อกลับไปก่อน การตายของเจ้าสองกับเรื่องวางยาพิษเจ้า พ่อจะสืบด้วยตัวเอง ต้องให้คำอธิบายกับเจ้าและเจ้าสองได้แน่ ท่านพ่อ ความจริงก็วางอยู่ตรงหน้าอยู่แล้ว เป็นหลิวเจียงต้องการสังหารข้ากับพี่รอง ท่านยังปกป้องเขาอีกหรือ หลิวเหอมองบิดา เอ่ยขึ้นตรงๆ หลิวเหอ เจ้าหยุดพูดจาเหลวไหลต่อหน้าท่านพ่อเสีย ข้าไม่ได้วางยาพิษ หลิวเหอที่ถูกใส่ร้ายพลันสีหน้ากลัดกลุ้มขึ้น พอแล้ว พวกเจ้าสองคนเลิกทะเลาะกันเสียที เรื่องนี้พ่อจะสืบให้กระจ่างเอง หากเป็นเจ้าใหญ่ทำจริง บิดาจะสังหารเขาด้วยมือ ชำระแค้นให้เจ้าสองกับเจ้าสามเป็นแน่ แบบนี้คงได้สินะ หลิวฮั่นชิงกล่าวอย่างจนปัญญา เฮ้อ หลิวเหอแค่นเสียงเหอทีหนึ่งก็หมุนตัวจากไป ท่านพ่อ หลิวเทียนฉีรีบลุกขึ้นจากพื้นไปหาบิดา เมื่อกลับมาถึงในเรือน หลิวเทียนฉีกับหลิวถงก็ได้ยินเสียงเครื่องกระเบื้องในห้องถูกเครื่องแตก พวกเขามองหน้ากันทีหนึ่ง ครั้นเดินมาถึงหน้าประตูห้องโถงใหญ่ ก็เห็นเครื่องเรือนในห้องถูกหลิวเหอเหวี่ยงรุนแรงจนพังไปหมด ท่านพ่อ บ้านนี้พวกเราคงอยู่ต่อไปไม่ได้ จะช้าเร็วอย่างไรท่านลุงใหญ่คงจ้องทำร้ายท่านถึงตาย หลิวเทียนฉีเดินเข้ามาในห้องพลางบอก การทำให้บิดาระแวงหลิวเจียงจนออกจากตระกูลหลิว ถือเป็นเป้าหมายของเขา ใช่ขอรับนายท่านสาม อยู่ต่อไปไม่ได้แล้วขอรับ หลิวถงพยักหน้าเห็นด้วยอย่างยิ่ง ท่านพ่อไม่ให้ข้าออกจากตระกูลหลิว ข้าจะทำอะไรได้เล่า หลิวเหอเอ ออยอย่างไร้ทางเลือก เขาก็อยากพาลูกชายออกไป แต่ท่านพ่อไม่อนุญาต เขาจะทำอย่างไรได้อีก ได้ยินคำนี้ หลิวเทียนฉีกับหลิวถงจึงเงียบไป จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ